สรุปประเด็นดราม่าการประทะกันระหว่าง Nike กับทางจีนจนทำให้หวังอี้ป๋อต้องยกเลิกสัญญากับทางแบรนด์ กลายเป็นประเด็นร้อนมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับเรื่องนี้ เรื่องนี้นะคะเริ่มมาจากการที่ Nike เองเนี่ยออกมาประกาศว่าไม่สนับสนุนผลิตภัณฑ์จากจีนนะคะ ผลิตภัณฑ์จากจีนในที่นี้นะคะ หมายถึงผลิตภัณฑ์ที่มาจากเขตการปกครองตนเองของซินเจียงอุยกูร์ประเทศจีนค่ะ ซึ่งหลังจากที่ทาง Nike ออกมาประกาศแล้วนะคะ ทางต้นสังกัดของนักร้องและก็นักแสดงอย่างหวังอี้ป๋อเนี่ยก็รีบออกมาประกาศยกเลิกสัญญากับทาง Nike ทันทีค่ะ เรียกได้ว่าเรื่องนี้นะคะ แตกออกเป็นหลายประเด็นเลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาสรุปเรื่องนี้ให้ฟังกันค่ะ หลายคนในที่นี้นะคะ คงเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับซินเจียงอุยกูร์ที่ทางประเทศจีนนะคะ กดขี่แรงงานชาวอุยกูร์ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นที่พูดถึงกันอย่างทั่วโลกเลยทีเดียว หลังจากนั้นนะคะทางรัฐบาลของจีนนะคะ ก็ออกมาปฏิเสธเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ตลอดตลอด จุดเริ่มต้นของประเด็นนี้นะคะ เริ่มมาจากแบรนด์ h&m ได้ออกมาประกาศว่าจะขอยกเลิกการซื้อฝ้ายและก็ยกเลิกการร่วมงานกับบริษัทที่อยู่ในซินเจียงค่ะ ซึ่งหลังจากที่ทาง h&m นะคะ ได้ออกมาประกาศแล้วก็ยังได้มีแถลงการออกมาว่าผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะที่เกิดขึ้นที่ซินเจียงเนี่ยเกิดขึ้นจากทางจีนนะคะ กดขี่แรงงานชาวอุยกูร์เรื่องราวนี้นะคะก็ทำให้ h&m เนี่ยลุกเป็นไฟเลย เพราะว่าชาวจีนนะคะ บอกว่าการที่ h&m ทำแบบนี้เนี่ยทำให้ประเทศจีนนะคะ เสื่อมเสียชื่อเสียงจนทำให้เกิดการแบนสินค้า h&m ขึ้นค่ะ หลังจากที่แบนสินค้า h&m แล้วนะคะ ประเทศจีนเนี่ยก็ได้เอาสินค้าของทาง h&m นะคะ ออกจากแอปพลิเคชันการสั่งซื้อสินค้าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เจ ดี เถาเบาและก็อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ หลังจากที่ทาง h&m นะคะ ได้ออกมาประกาศแล้วว่าจะเลิกสนับสนุนสินค้าที่มาจากซินเจียงนะคะ หลายๆคนก็มองหานะคะว่าแบรนด์อะไรบ้างที่ยกเลิกการสนับสนุนในครั้งนี้นะคะ ซึ่งก็พบว่ามี Adidas Uniqlo Gap Fila และรวมไปถึง Nike ด้วยค่ะ ทาง Nike นะคะก็ได้มีแถลงการออกมาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ว่าประกาศจุดยืนว่าจะแบนผลิตภัณฑ์ที่มาจากซินเจียงทั้งหมดค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก จนประเด็นดราม่าเรื่องนี้นะคะ ก็ไปตกอยู่ที่หวังอี้ป๋อที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Nike ค่ะ ย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบ นะคะ ตอนนั้นหวังอี้ป๋อเองได้เซ็นสัญญาเป็น Official Partner กับทาง Nike ค่ะ ซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยว่าการเป็น Official Partner เนี่ย มีสิทธิพิเศษมากกว่า Ambassador และก็ Presenter ค่ะซึ่ง Official Partner ของ Nike นะคะ เขาก็จะเลือกจากคนที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นภาพลักษณ์ของแบรนด์โดยทั้ง ตัว Official Partner แล้วก็ตัวสินค้านะคะ จะต้องมีความสอดคล้องกันค่ะ ในส่วนของ partner นี้นะคะ ก็คือจะช่วยส่งเสริมกันทั้งภาพลักษณ์ของแบรนด์และก็ตัวของ partner ซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยว่า partner เนี่ย ก็จะได้รับการโปรโมทสินค้าแค่บางชิ้นเท่านั้นค่ะ และก็ที่สำคัญนะคะ ค่าตัวแพงกว่า Ambassador และก็ Presenter อีกด้วยค่ะ เมื่อหวังอี้ป๋อได้รับตำแหน่งอันยิ่งใหญ่นี้จากทาง Nike ไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็เกิดดราม่าวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากเลยนะคะ ทางต้นสังกัดของหวังอี้ป๋อนะคะ ก็เลยรีบออกมาประกาศยกเลิกสัญญากับทาง Nike ในทันทีค่ะ ซึ่งประกาศนี้นะคะก็คืออันนี้ค่ะ โดยในแถลงการณ์นะคะได้กล่าวคร่าวๆว่า ตั้งแต่วันนี้ทางเราและหวังอี้ป๋อขอยุติความร่วมมือกับ Nike ทั้งหมด เราและหวังอี้ป๋อขอต่อต้านการกระทำและคำพูดต่างๆ ที่ส่งผลต่อประเทศจีน เราไม่ยอมให้ศักดิ์ศรีของประเทศเสื่อมเสีย เราจะปกป้องประเทศอย่างเด็ดเดี่ยว และนี่นะคะก็คือแถลงการณ์จากต้นสังกัดของหวังอี้ป๋อค่ะ ซึ่งหลังจากที่ทางต้นสังกัดออกมาประกาศยุติการเป็น Official Partner กับทาง Nike แล้วนะคะ ซึ่งแฟนคลับนะคะก็เห็นใจกับหวังอี้ป๋อมากๆ เพราะว่าตัวหวังอี้ป๋อเองเนี่ยชื่นชอบแบรนด์นี้เป็นการส่วนตัวอยู่แล้วที่จะมาเป็น Official Partner กันซะอีก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจของทางค่ายที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้ค่ะ ไม่เพียงแค่อี้ป๋อเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีดารานักแสดงอีกหลายท่านเลย ที่ออกมายกเลิกสัญญากับบริษัทที่ประกาศจุดยืนเกี่ยวกับเรื่องซินเจียงอุยกูร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหวงซวนและวิกตอเรียซ่งนะคะสองคนนี้ออกมายกเลิกสัญญาเกี่ยวกับ h and m อีกท่านหนึ่งนะคะก็คือถาน ซงอวิ้น คนนี้นะคะก็ออกมายกเลิกสัญญากับทาง Nike เช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้นะคะดราม่านี้กำลังเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมากเลยนะคะ มีการพูดถึงมากกว่าแสนครั้งเลยทีเดียว และดราม่านี้นะคะก็กำลังที่จะขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ของประเทศไทยอีกเช่นเดียวกันค่ะ ใครที่อยากติดตามข่าวนี้นะคะว่าเป็นยังไง สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ แฮชแท็ก Nike ได้เลยค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปสรุปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ